นี่กินกิน
อืม
เออเออ
แบบนี้
เอากิน น้ำ จะจ้างก็ไป ต้องไปซื้อร้านทางไหนวะพี่
เจ้าเคยซิมบ่เนี่ย เจ้าเคยกินบ่เนี่ยร้านเนี่ย
จักแล้ว
แซ่บอยู่เนี่ย
แซ่บอยู่นี่แซ่บแซ่บ
น้ำป่าของเขาน่ะ รสชาติดีบ้านนงค่าแน่ๆเลย น่าจะใช่
เอาเราไปใส่แล้ว
นั่งไปทั้งคุณ
สั่งไม่ผิดแต่ได้ผิด
น่ารับประทานแต่ก็มันหลายร้านในบ้านเลย
แม่น
แถวสารคามเจ้าต้องเฮ็ดแซ่บไหม ตำปลาไหม ก็บ่ค่อยกินบ้านทั้งแถวบ้านตัว
ลองไปลองกันได้ไอ้
ให้ไปบนบือดูป่ะ
บ่ระเบือ
แม่น
บ่ค่อยได้ไปวะ ว่าบ่อื่นบ้านอำเภอหรือบ้านนอกอำเภอวะ
มันนอกอำเภอครับ
บ้านนอกอำเภอ
อ้าวไม่ว่าไปอยู่นะ
นั่นก็ว่าปี ครับ ยามเวลาขี่รถมานี่ครับขี่รถเสาๆเลยบ่
ไปเรือสารครับเรื่องเรือเสา
รถโดยสาร
มาโรงเรียนไหมครับ
บ่
แม่น
อ๋อเรามอไซค์ก็เดี๋ยวมาได้ปะ
ขี่มาโรงเรียนครับ
มาโรงเรียน มาโรงเรียนนั่นแหละโรงเรียนสารคาม
บ่ระเบือครับ
มันบ่ระเบือ
อันใหญ่ๆนะครับอยู่สี่แยกไฟแดง
อืม
สั่งว่าเผ็ดได้เผ็ดนี่แหละ
เสียปากเงา
โอ้
เฮ้ยเหี้ยแล้ววะเนี่ย
มันเขามาหาอยู่เดียว นี่บอลเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยซุ้มเขาดีกว่า ซุ้มโรงเรียนเขาดีกว่า
อืม
เห็นบ่อืม
แม่นอยู่ดิ
อืม
มีมันคือได้มาทางนี้เนาะ
มึงคือเด็กมาทางนี้เนาะ
ไก่อยู่เด้
มันร้อนนะ
เว้นมาตามหากันบ่ คนดังเลย
ซุ้มบ่นั่นนะ นี่ว่า ของพิเศษนะ
แม่
ไม่รู้จักครับ
มาแล้วนะเขาดู จังหวะสิวนมาเนี่ย มีแบบน้ำ
เปิดมาเลย แสบปาก
ผมต้องไปเอาคลิปมาใส่ในบัดนี้ครับ ที่เอาลงเพจบ่ครับ
เราต้องยูทูบเลย ยังไง ยูทูบอย่างเดียว ว่า YouTube มัน มียอดคนเบิ่งดี
แม่
เราลงเพจมันไอ้บ่มีเพจหรอก
เอา
เพจ
ในเพจบ่มีติครับ
เพจไอ้มีอยู่
เฟซคือหยังครับ
เนี่ยเพจกับ
เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปทำมันอย่าเข้าไปเราเฮ็ดไปนั่ง
นี่
ไปกินน้ำครับ
โอ้เดี๋ยวไอ้ออกมาให้เดี๋ยวมาความหวานหลาย ของหลายของหลายเดี๋ยว ไอ้ที่วางตัวนั่นเนาะ
ครับ
เอาเทกระติกน้ำใส่เทน้ำใส่ ใส่กระติก
โอ้แสบปาก
เออมันไว้หนังกันเรื่องบอกว่าตัวซื้อมามันบอก เดี๋ยวบอกกันเดี๋ยวไอ้จับออกมาให้ เอาเพิ่งอิ่มแล้วลูกบอกว่าหรอ
อะไรกินครับ
มันอิ่มแล้วที่อิ่มไป
โอ้เผ็ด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  นี่อย่างเงี้ย
เผ็ดดี
โอ้
บ้าเจ้าว่าเผ็ดดิ เจ้าว่าเผ็ดดิ
กับเพชรด้วยกัน แซ่บ
เอาจะกินมาดิ
เอออิ่มแล้ว
หมด
โอ้หมดเกลี้ยงบ่มาเนี่ย <laughs> แซ่บบ่กับน้องบ่อยู่เดี๋ยวนี้
แซ่บครับ
แม่นบ่มันออกแซ่บซื้อมาตาดงอะคะ